สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องกฎ 18 ประการที่ครองใจคน ผู้ฟังทุกท่านครับ กฎ 18 ประการนี้ ถูกสร้างสรรค์ขีดเขียนโดยเดลคาร์เนกี้ สุดยอดปรมครูทางด้านของการสื่อสาร ทางด้านของจิตวิทยา ทางด้านของการพูดในที่สาธารณะ วันนี้อาจารย์หน่องในฐานะผู้ที่ร่ำเรียนเล่าเรียนมา ขออนุญาตนำข้อมูลดีๆ ที่สร้างสรรค์นี้มาแบ่งปันให้กับผู้ฟังทุกๆท่านดังต่อไปนี้นะครับ มนุษย์เรานั้นหากมีกฎเกณฑ์ มีระบบ มีระเบียบ มีแนวคิด มีวินัย มีนิสัยที่ดีในการดำเนินชีวิตในการประกอบธุรกิจ ย่อมสร้างสรรค์แต่สิ่งดีให้กับตัวเอง ครอบครัว หน่วยงานชุมชนสังคมประเทศชาติได้ วันนี้สิ่งที่เดลคาร์เนกี้ สุดยอดปรมาจารย์ทางด้านการสื่อสารท่านได้บอกเอาไว้ กฎข้อที่ 1 ได้แก่ จงให้ความสำคัญแก่บุคคลที่เราติดต่อด้วย และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา โดยการแสดงออกทั้งทางกาย ก็คือท่าทาง วาจา ก็คือคำพูด ใจก็คือความรู้สึกอารมณ์ ไม่ควรพูดแต่เรื่องของเรา กฎข้อนี้มีความสำคัญมาก เพราะมีผู้คนมากมายที่ติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของนักขาย นักขยาย นักบริหาร และอื่นๆมากมาย โดยส่วนใหญ่มุ่งเน้นชอบพูดเรื่องราวของตัวเองมากหรือนานจนเกินไป แต่ถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญกับบุคคลที่เราติดต่อ จึงเป็นคำยอดฮิตที่เขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนล้วนกระหายการเป็นคนสำคัญ นี่คือกฎข้อที่ 1 ที่เดลคาร์เนกี้ได้บอกไว้ว่าจงให้ความสำคัญกับผู้คนที่เราติดต่อด้วย กฎข้อที่ 2 คือจงยิ้มครับ การยิ้มจะช่วยสร้างรอยยิ้มพิมพ์ใจให้บังเกิดแก่ผู้ที่พบเห็นทุกคนและก่อให้เกิดมิตรภาพขึ้นทันที ฉะนั้นรอยยิ้มการอมยิ้มคือการโปรแกรมจิตคือการเสริมเสน่ห์อันทรงคุณค่าครับ กฎข้อที่ 3 คือจำชื่อบุคคลที่เราติดต่อให้ได้ แล้วก็เรียกให้ถูกต้องในทุกๆครั้ง ชื่อของผู้คนนั้นใครๆก็รัก ใครๆก็ชอบ หากเราได้เอ่ยนามกล่าวนามนั้นได้ตรงชัดเจนนะครับ จงเรียกชื่อผู้คนครับ นี่คือในช่วงแรกของ EP ที่ 1 นะครับ กับกฎ 3 ข้อจาก 18 ข้อ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต สวัสดีทุกๆท่านครับ